พระเยซูก็เป็นขึ้นมาอัลเลลูยาเหมือนที่ทรงกล่าวไว้ล่วงหน้าอัลเลลูยา ทรงประทานพระหฤทัยอัลเลลูยาซึ่งมาจากกางเขนทรงชัย อัลเลลูยา
เดชะพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน
ขอพระสถานของพระเยซูคริสต์เจ้าความรักของพระบิดา และความสนิทสัมพันธ์ของพระจิตสถิตกับท่านทั้งหลาย
และสถิตกับท่านด้วย
พี่น้องขอให้เรายอมรับว่าเราเป็นคนบาปเพื่อจะได้ร่วมพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นี้อย่างสมควร ข้าพเจ้าขอสารภาพต่อพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจและด้วยการละเลย ข้าพเจ้าเป็นคนบาป ข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์นักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วย ช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาป และนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระคริสตเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเจ้าทรงพระกรุณาเถิด
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเจ้าในสวงสวรรค์
และมนุษย์ที่พระองค์โปรดปรานจงประสบสันติสุขบนแผ่นดิน
ขอสรรเสริญพระองค์
ขอถวายพระพรแด่พระองค์
ขอกราบนมัสการพระองค์
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์
ขอขอบพระคุณเพราะพระองค์ทรงพระเกียรติเลอเลิศ
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระราชาสวรรค์
ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียว
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระบุตรของพระบิดาและทรงเป็นลูกแกะของพระเจ้า
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอนเถิด
พระองค์ผู้ประทับเบื้องขวาพระบิดาทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้เดียวศักดิ์สิทธิ์
พระองค์ผู้เดียวคือองค์พระผู้เป็นเจ้า
พระองค์ผู้เดียวสูงสุด
ร่วมกับพระจิตในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาเจ้าอาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ประทานพระพรปาสกา เพื่อบำบัดรักษาข้าพเจ้าทั้งหลายไว้ โปรดประทานพระพรจากสวรรค์แก่ประชากรของพระองค์ต่อไป เขาจะได้บรรลุถึงอิสรภาพอย่างสมบูรณ์ มีความชื่นชมในสวรรค์เช่นเดียวกับที่มีความยินดีบนแผ่นดินในขณะนี้ ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้า พระบุตรผู้ทรงจำเริญและครองราชย์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือกิจการอัครสาวก เวลานั้นเปโตรยืนขึ้นพร้อมกับบรรดาอัครสาวกสิบเอ็ดคน และพูดกับประชาชนด้วยเสียงดังว่า ดังนั้นขอให้เผ่าพันธุ์อิสราเอลทั้งมวลรู้แน่เถิดว่า พระเจ้าทรงแต่งตั้งพระเยซูผู้นี้ที่ท่านทั้งหลายนำไปตรึงบนไม้กางเขน ให้เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและพระคริสตเจ้า ถ้อยคำเหล่านี้เสียดแทงใจของทุกคน เขาเหล่านั้นจึงถามเปโตรและอัครสาวกอื่นๆว่า พี่น้อง พวกเราจะต้องทำอย่างไรเล่า เปโตรตอบว่า ท่านทั้งหลายจงกลับใจเถิด แต่ละคนจงรับศีลล้างบาป เดชะพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า เพื่อจะได้รับการอภัยบาป แล้วท่านจะได้รับพระพรขององค์พระจิตเจ้า พระสัญญานี้มีไว้สำหรับท่านทั้งหลาย สำหรับบุตรหลานของท่าน และสำหรับทุกคนที่อยู่ห่างไกล ซึ่งองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของเราจะทรงเรียก เปโตรกล่าวถ้อยคำอีกมาก อ้อนวอนและตักเตือนเขาว่า ท่านทั้งหลายจงช่วยตนให้รอดพ้นจากคนชั่วร้ายในยุคนี้เถิด คนเหล่านั้นรับถ้อยคำของเปโตร และได้รับศีลล้างบาป วันนั้นผู้มีความเชื่อมีจำนวนเพิ่มขึ้นอีกประมาณ สามพัน คน พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า ทั่วพีพงจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดของ องค์พระเจ้า
พระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นเที่ยงตรง พระราชกิจของพระองค์น่าเชื่อถือ พระองค์ทรงรักความชอบธรรมและความยุติธรรม ความรักมั่นคงขององค์พระผู้เป็นเจ้าเปี่ยมล้นทั่วแผ่นดิน
ทั่วพีพงจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดของ องค์พระเจ้า
แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเฝ้าพิทักษ์ผู้ที่ยำเกรงพระองค์ ผู้ที่หวังในความรักมั่นคงของพระองค์ เพื่อจะช่วยชีวิตของเขาให้พ้นจากความตาย และรักษาเขาไว้ในยามอาหารขาดแคลน
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
จิตใจของเราทั้งหลายกำลังรอคอยองค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงเป็นความช่วยเหลือ และทรงเป็นโล่ป้องกันภัยของเรา ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอความรักมั่นคงของพระองค์สถิตอยู่กับข้าพเจ้าทั้งหลาย เพราะข้าพเจ้าทั้งหลายมีความหวังในพระองค์
ทั่วพิภพจนสุดปลายแผ่นดิน ได้เห็นความรอดขององค์พระเจ้า
เชิญยืน
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
นี่คือยอดวันพระสร้างสรรค์ขึ้นไว้ วันแสนสำราญสุขสารปรีดา
อัลเลลูยา อัลเลลูยา อัลเลลูยา
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนักบุญยอห์น
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นมารียังคงยืนร้องไห้อยู่นอกพระคูหา ขณะที่ร้องไห้นั้น นางก้มลงมองในพระคูหา ก็เห็นทูตสวรรค์สององค์ สวมเสื้อขาวนั่งอยู่ตรงที่ที่วางเขาวางพระศพของพระเยซูเจ้าไว้ องค์หนึ่งนั่งอยู่ทางเบื้องพระเศียร อีกองค์หนึ่งนั่งอยู่ทางเบื้องพระบาท ทูตสวรรค์ทั้งสองถามนางว่า นางเอ๋ยร้องไห้ทำไม นางตอบว่า เขานำองค์พระผู้เป็นเจ้าของดิฉันไปแล้ว ดิฉันไม่รู้ว่าเขานำพระองค์ไปไว้ที่ใด เมื่อตอบดังนี้แล้ว นางก็หันกลับมา และเห็นพระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ที่นั่น แต่ไม่รู้ว่าเป็นพระเยซูเจ้า พระองค์ตรัสถามนางว่า นางเอ๋ยร้องไห้ทำไม กำลังเสาะหาผู้ใด นางคิดว่าพระองค์เป็นคนสวน จึงตอบว่า นายเจ้าข้า ถ้าท่านนำพระองค์ไป ช่วยบอกดิฉันว่าท่านนำพระองค์ไปไว้ที่ไหน ดิฉันจะได้ไปนำพระองค์กลับมา พระเยซูเจ้าตรัสเรียกนางว่า มารี นางจึงหันไป ทูลพระองค์เป็นภาษาฮีบรูว่า รับบุนี ซึ่งแปลว่า พระอาจารย์ พระเยซูเจ้าตรัสกับนางว่า อย่าหน่วงเหนี่ยวเราไว้เลย เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปเฝ้าพระบิดา แต่จงไปหาพี่น้องของเรา และบอกเขาว่า เรากำลังขึ้นไปเฝ้าพระบิดาของเรา และพระบิดาของท่านทั้งหลาย ไปเฝ้าพระเจ้าของเรา และพระเจ้าของท่านทั้งหลาย มารีชาวมักดาลาจึงไปแจ้งข่าวกับบรรดาศิษย์ว่า ดิฉันได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าแล้ว และเล่าเรื่องที่พระองค์ตรัสกับนาง พระวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิด
ตลอดอธรรมวานเป็นช่วงเวลาที่พระศาสนจักรให้เราได้ อยู่กับการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้า เราฉลองปาสกาผ่านไป และดูเหมือนว่ามัน มันก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็จบลง แต่พระศาสนจักรยังคงอยากจะให้เรานั้นรู้สึกมีความตื่นเต้น กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น การสิ้นพระชนม์ของพระเยซูและการกลับคืนชีพของพระองค์ซึ่งเป็นพระบุตรของพระเจ้า เรื่องราวที่นักบุญเปาโลได้นักบุญเปโตร ได้พูดกับบรรดาประชาชน บอกกับพวกเขาว่าพระเยซู ที่พวกท่านทั้งหลายนำไปตรึงกางเขนเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและเป็นพระคริสตเจ้า เป็นข้อความที่ทำให้บรรดาชาวยิวเหล่านั้นเขา เขารู้สึก ถึงสิ่งที่ได้เกิดขึ้น พระเยซูที่ตายและกลับคืนชีพไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งที่ตายไปแต่เป็นพระบุตรของพระเจ้าที่พวกเขาก็มีส่วนในการตายแต่บัดนี้พระองค์กลับคืนชีพ มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกทั้งตระหนกตื่นเต้น ในเวลาเดียวกันก็รู้สึกมีความชื่นชม มีผู้คนจำนวนมากมายที่ได้รับศีลล้างบาปชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไป พระเยซูเจ้าพระองค์สิ้นพระชนม์และพระองค์ก็กลับคืนชีพนำชีวิตใหม่มาให้กับพวกเราทุกคน สิ่งหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันพวกเราก็คือว่าเราทุกคน มี ชีวิตเดิมที่ เราถูกหล่อหลอมด้วยความคิดด้วย แนวทางด้วยทัศนคติด้วยมุมมองต่างๆ พระเยซูเจ้ากลับคืนชีพและพระองค์ต้องการให้เราได้มีชีวิตใหม่ การมีชีวิตใหม่ไม่ใช่แต่เพียงว่า มีชีวิตเดิมแต่เพียงแต่ว่ามีเวลาและโอกาสใหม่เท่านั้น แต่อยากให้เราได้ พร้อมที่จะมีชีวิตใหม่ที่พร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา ให้ชีวิตเดิมของเราเองนั้นได้ตายไป และเริ่มต้นชีวิตใหม่กับพระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์อยากให้เราได้กลับคืนชีพพร้อมกับพระองค์ พระเยซูเจ้าเองตายและพระองค์ก็ต้องการทำให้ชีวิตเดิมของเราทั้งหมดเนี่ยตายไปด้วย เมื่อพระองค์กลับคืนชีพมีชีวิตใหม่ก็ต้องการให้เราได้มีชีวิตใหม่ เป็นความคิดใหม่เป็นทัศนคติใหม่ เป็นมุมมองใหม่ที่มีพระเยซูเจ้าผู้ทรงกลับคืนชีพอยู่กับเรานำทางเรา เวลาที่มารีชาวมักดาลาได้พบกับพระเยซูเจ้า ที่พระองค์กลับคืนชีพแล้ว ความทุกโศก ความหวาดกลัวก็หมดไป เหลือแต่เป็นความชื่นชมยินดีเป็นความสุขใจเป็นความอิ่มเอิบใจ และ พร้อมที่จะนำความชื่นชมยินดีนั้น ไปบอกกับบรรดาอัครสาวกสานุศิษย์และเชื่อว่าเป็นความชื่นชมยินดีที่อยู่ในชีวิตของนางในการดำเนินชีวิตทุกๆวัน อยากให้ปาสกา ปีนี้ของเรานั้น นำความชื่นชมยินดี นำทัศนคติใหม่มุมมองใหม่ นำชีวิตใหม่มาสู่ ตัวของเราเอง ชีวิตใหม่ซึ่งพระเยซูเจ้า พระองค์เป็นผู้ประทานให้ และพระองค์เป็นผู้ที่ทำให้ชีวิตใหม่นั้นเกิดขึ้นอย่างแท้จริงในตัวของเราแต่ละคน ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพร พระองค์มีพระทัยเมตตาประทานปังซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากแผ่นดินและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นอาหารบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายมีชีวิต
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเจ้าแห่งสกลโลกขอถวายพระพรพระองค์มีพระทัยเมตตาประทานเหล้าองุ่นซึ่งข้าพเจ้าทั้งหลายกำลังถวายอยู่นี้ อันเป็นผลมาจากต้นองุ่นและน้ำพักน้ำแรงของมนุษย์และจะเปลี่ยนเป็นเครื่องดื่มชุบเลี้ยงจิตใจข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอถวายพระพรแด่พระเจ้าตลอดนิรันดร
พี่น้องจงภาวนาขอให้พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพทรงรับการถวายบูชาของข้าพเจ้าและของท่านทั้งหลายเถิด
ขอพระเจ้าทรงรับการถวายบูชานี้เพื่อเทิดพระเกียรติพระองค์ทำเพื่อประโยชน์ของชาวเราและพระศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดทรงพระกรุณารับบรรณาการจากประชากรของพระองค์ ขอทรงช่วยเหลือคุ้มครองเขา อย่าปล่อยให้สูญเสียพระพรที่ได้รับแล้ว แต่โปรดให้บรรลุถึงพระพรนิรันดรด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
จงสำรวมใจระลึกถึงพระเจ้า
เรากำลังระลึกถึงพระองค์
ให้เราขอบพระคุณพระเจ้าพร้อมกันเถิด
เหมาะสมและชอบยิ่งนัก
ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์สถิตนิรันดรพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ เป็นการเหมาะสมถูกต้องแท้จริงและเป็นมิ่งมงคลบันดาลให้มา โปรดให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเทิดพระเกียรติสดุดีพระองค์โดยพึ่งพระบารมีพระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระองค์ อาศัยพระคริสตเจ้าพร้อมกับพระคริสตเจ้าและในพระคริสตเจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพพระองค์ทรงพระสิริรุ่งโรจน์กับพระจิตเจ้าตลอดนิรันดร
อาเมน
ให้เราภาวนาตามที่พระคริสตเจ้าทรงสอน ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย
พระองค์สถิตในสวรรค์พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึงพระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่นโปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้พากันประจน แต่โปรดช่วยให้พ้นจากความชั่วร้ายเถิด
โปรดเถิดพระเจ้าข้าโปรดช่วยข้าพเจ้าทั้งหลายให้พ้นพยันตรายทั้งสิ้น โปรดประทานสันติสุขทุกวันนี้ ทรงพระกรุณาให้พ้นบาปและปลอดภัยจากความวุ่นวายใดๆตลอดไป ขณะที่หวังจะได้รับความสุขและรอรับเสด็จพระเยซูคริสต์เจ้าพระผู้กอบกู้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เหตุว่าพระอาณาจักรพระอานุภาพและพระสิริรุ่งโรจน์เป็นของพระองค์ตลอดนิรันดร
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ตรัสกับอัครสาวกว่า เรามอบสันติสุขให้ท่าน เราให้สันติสุขของเราแก่ท่าน โปรดอย่าทรงถือโทษข้าพเจ้าแต่โปรดทอดพระเนตรเห็นความเชื่อในพระศาสนจักรของพระองค์ และโปรดให้พระศาสนจักรสงบราบรื่นมีสามัคคีธรรม ตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงจำเริญและครองราชย์ตลอดนิรันดร
อาเมน
ขอให้สันติสุขของพระคริสตเจ้าสถิตกับท่านทั้งหลายเสมอ
และสถิตกับท่านด้วย
ให้เรามอบสันติสุขของพระคริสตเจ้าแก่กันและกัน
ลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิดลูกแกะพระเจ้าผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดประทานสันติสุขเถิด
นี่คือลูกแกะพระเจ้านี่คือผู้ทรงลบล้างบาปของโลก ผู้ที่พระเจ้าทรงเรียกมาร่วมงานเลี้ยงของพระองค์ย่อมเป็นสุข
พระเจ้าข้าข้าพเจ้าไม่สมควรจะรับเสด็จมาประทับอยู่กับข้าพเจ้าโปรดตรัสเพียงพระวาจาเดียวและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์
พระกายพระคริสตเจ้า
อาเมน
ให้เราภาวนา ข้าแต่พระผู้ทรงสรรพานุภาพโปรดทรงพระกรุณาฟังข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์ประทานพระพรของศีลล้างบาปอย่างสมบูรณ์แก่ประชากรของพระองค์แล้ว ขอทรงเตรียมจิตใจของเขาให้เหมาะสม ที่จะรับความสุขนิรันดรด้วยเถิด ทั้งนี้ขอพึ่งพระบารมีพระคริสตเจ้าของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อาเมน
พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพ พระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแด่ท่านทั้งหลายเถิด
อาเมน
พิธีบูชาขอบพระคุณจบแล้วจงชื่นชมยินดีและไปประกาศให้ทราบทั่วกันว่าพระคริสตเจ้าทรงกลับคืนพระชนชีพแล้วอัลเลลูยาอัลเลลูยา
ขอขอบพระคุณพระเจ้าอัลเลลูยา
อัลเลลูยา หน้า สี่ร้อยสี่สิบสอง สี่สี่สอง พระคริสต์ได้กลับคืนชีพ มีชีวิตใหม่ รุ่งเรืองสุขใส ความตายเหมือนเงาที่ผ่านไป แต่ชีวิตใหม่คือความหวังของเรา พระองค์ตรัสว่า ใครเชื่อในเราไม่มีวันบวยมรณะ แต่จะมี ชีวิตชื่นสุขหันษา ชีวิตอมตะ ไม่รู้จักตาย